อันนี้คือเว็บตัวอย่างนะครับ เราจะมาทำให้เป็นแบบนี้นะครับ มาครับทุกคนมาต่อที่ อี พี สอง นะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมาแนะนำปลั๊กอินที่ใช้ในการ Restore ตัว WordPress ที่เราจะทำเว็บไซต์ให้เป็นเว็บไซต์มืออาชีพนะครับ ฉบับคนขี้เกียจนี่มาดูกันครับ เปิดมาหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ไปที่ระบบหลังบ้าน กรอก username password ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า นี่ระบบหลังบ้านครับ ปลั๊กอินนะครับ จะเป็นปลั๊กอินตัวตัวนี้ครับ จะเป็นปลั๊กอินตัว all in one นะครับ นี่ครับ ความพิเศษของปลั๊กอินตัวนี้ที่ modify มาเรียบร้อยนะครับ สามารถอัปโหลดได้ นี่ครับ ดู สามสิบสองจิกะไบต์นะครับ โอ้โห เยอะไม่ไหว เนี่ยนะครับ ก็คือตัวสำคัญของการทำเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ต้องใช้ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ส่วนใครอยากได้ปลั๊กอินตัวนี้ก็คอมเมนต์บอก เดี๋ยวผมจะส่งให้เป็นรายบุคคลนะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูการ restore นะครับ ว่ามันจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ
ไว้ต่อ อี พี สาม ครับ